จะนึกสึกสำนึกบุญคุณอาจารย์ไหม จะรู้สึกถูกต้องป่ะเพราะอาจารย์ได้ช่วยเราในขณะนั้นให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาที่เรากำลังจะโดนทำร้ายโดนอันตรายถูกต้องไหม เช่นเดียวกันน่ะพ่อแม่เลี้ยงเราอ่ะจนเราสามารถเป็นคนดีมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเลี้ยงเราอย่างดีทุกอย่างเราจะรู้สึกสำนึกในบุญคุณพ่อแม่ไหม เราจะรู้สึกอาลัยอาวรณ์ไหมเราจะรู้สึกรู้รู้สึกแบบอยากจะตอบแทนบุญคุณเขาอ่ะอยากจะดูแลเขาให้ดีเพราะเขาดูแลเรามาอย่างดีลักษณะเดียวกันการที่เราศรัทธาในพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์เนี่ยทรงแสดงธรรมคำสอนนี้ให้กับเรานำไปปฏิบัติตามเมื่อเรานำธรรมนั้นไปปฏิบัติตามแล้วเราสามารถแก้ไขตัวเองได้จากคนขี้เกียจเปลี่ยนเป็นคนขยันจากคนชั่วเปลี่ยนเป็นคนดีจากคนสำมะเลเทเมาไปเป็นคนมีระเบียบวินัย จากคนที่ไม่เอาอ่าวเอาเหวอะไรเลยแต่ปัจจุบันกลับขวนขวายในการขยันในการทำมาหากินจากคนฉ้อโกงลักทรัพย์เปลี่ยนตัวเองไปหาเช้ากินค่ำด้วยการเลี้ยงชีวิตด้วยลำแข้งของตนเอง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีสัมมาอาชีวะเนี่ยถ้าธรรมะสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้แบบเนี้ยเราคิดว่าเราจะไม่น้อมไปรำลึกนึกถึงบุญคุณที่พระเจ้าเนี่ยตรัสรู้ธรรมนี้มาบอกสอนแก่เราหน่อยได้เหรอ ดังนั้นการที่เราไปเวียนประทักษิณหรือการเวียนขวาจุดประสงค์หลักสำคัญคือเพื่ออะไรเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าเราเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าเรา ทีนี้เวลาไปเดินจงกรมเวลาไปเดินเวียนเทียนทำยังไง เอาสติไปจับอยู่กับการก้าวเดินไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปกังวลธูปเทียน บางคนเวียนเทียนก็มัวแต่ไปนั่งสนใจกับธูปธูปจะดับไหมเทียนจะดับหรือเปล่าเดินไปถือไปอะไรยังไงก็วุ่นวายอยู่กับธูปกับเทียนไม่มีสติสัมปชัญญะในการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เดินไปอีเราอยู่ข้างหน้าอีคนถือธูปอยู่ข้างหลังก็นั่งกังวลว่าอีธูปข้างหลังจะแทงหัวกระบาลตอนไหนอีธูปข้างหลังจะแทงหลังตอนไหนอย่างเงี้ยมันมีแต่ความกังวลกังวลเต็มไปหมดเพราะเรามัวแต่ไปเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่จำเป็นเลยธูปไม่จำเป็นต้องถือไว้ในมือจุดแล้วก็เอาไปปักไม่จำเป็นต้องจุดก็ได้เดี๋ยวมันจะไปแทงชาวบ้านเขาเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกันอีกแทนที่จะมีสติสัมปชัญญะในการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงพระธรรมระลึกนึกถึงพระสงฆ์เปล่าเลยระลึกว่าเมื่อไหร่มันจะเอาอะไรมาแทงหลังกู มันจะไประลึกอยู่อย่างเงี้ยบางคนก็ศรัทธามากถือเทียนอยู่ในมืออย่างเงี้ยพอเวลาเขากล่าวอนุโมทนาคาถาเสร็จปุ๊บเรากล่าวสาธุหัวนี่จิ้มลงไปเทียนเนี่ยไหม้หัวกระบาลเรียบร้อยแล้ว เทียนลวกผม อาจารย์นี่ประสบการณ์ตรงเลยนะแต่ปัจจุบันนี่ลวกผมไม่ได้แล้วก็ไม่มีผมไม่ลวกแต่เมื่อก่อนพี่สาวอาจารย์มันเป็นไงผมมันยาวอ่ะมันก้มลงไปสาธุอย่างเงี้ยหัวมันเนี่ยไปจู้อยู่กับเทียนลุกไหม้หัวกระบาลมันอ่ะเอามือดับแทบไม่ทัน ถ้ายุคสมัยนั้นมีกระโถนนี่โดนกระโถนอาจารย์ป้ายกระบาลไปเรียบร้อยแล้วนะโง่จริงๆเทียนในมือตัวเองไม่มีปัญญาปล่อยไปเผาเส้นหัวตัวเองได้เพราะอะไรมันมัวแต่ไปกังวลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มัวแต่ไปกังวลกับความศักดิ์สิทธิ์ไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องกับเทียนเอาสติไปจับกับอิริยาบถในการเดิน การเดินระลึกนึกถึงพระเจ้าทำยังไงก้าวขาขวาข้างหนึ่งก็รู้ว่ากำลังก้าวขาขวาก้าวขาซ้ายข้างหนึ่งก็รู้ว่าก้าวขาซ้ายมีสติสัมปชัญญะอยู่กับการก้าวเดินขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโทไป หรือในใจในขณะที่เดินไม่ระลึกรู้อยู่กับขาให้ทำอะไรมีสติสัมปชัญญะในการระลึกนึกถึงพระเจ้า อย่างเราสวดอิติปิโสภควาดูคำแปลไปด้วยอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานาสัมปันโนสุคโตโลกวิทู คำถามคือแปลออกไหมไปสวดกันวนเป็นเก้ารอบสิบรอบแต่คำถามคือเข้าใจไหมว่าสวดอะไรอยู่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจะน้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครอิติปิโสภควาเนี่ยกำลังพูดถึงพระพุทธเจ้าอยู่นะว่าพระองค์เป็นใครทำอะไรมีคุณูปการยังไงต่อเรา เป็นครูผู้สอนกับเรายังไงสอนอะไรแก่เรานี่กำลังพูดถึงอยู่ เราสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเราสวดสวาขาโตกันแต่ไม่รู้เลยว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าเนี่ยมันเลิศเลอขนาดไหนพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เนี่ยวิเศษวิโสในการเปลี่ยนแปลงคนเนี่ยจากคนเลวคนชั่วให้เป็นคนดีได้ยังไงเปลี่ยนจากคนที่เศร้าหมองเนี่ยให้มีจิตใจเบิกบานได้ยังไงทำของที่คว่ำอยู่เนี่ยให้หงายขึ้นหรือทำให้ภาชนะที่ปิดอยู่เนี่ยเปิดออกได้ยังไงตามหลักคำสอน เนี่ยเราไม่รู้ในสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะน้อมเข้าหาธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ยังไงเราไปสวดไปท่องไปบ่นแต่ไม่มีความเข้าใจในบทสวดนั้นย่อมไม่เกิดประโยชน์ต่อเราแต่คำถามคือได้บุญกุศลไหมย่อมได้แต่คำถามคือเราจะเอาแต่บุญตรงนั้นเหรอเราจะไม่เอาประโยชน์ในการพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมแล้วนำธรรมนั้นไปปฏิบัติตามได้ให้มันได้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ บุญนั้นเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันได้นิดเดียวแต่ถ้าทำอย่างที่อาจารย์บอกตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันจะได้มากแบบมากมายมหาศาล เราอย่าไปทำบุญน้อยๆอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนอะไรเรามีกระปุกใบหนึ่ง อยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งคันละล้าน แต่เราหยอดกระปุกอะทำบุญอย่างที่เราทำมันหยอดกระปุกวันละบาท เราว่าตายก่อนนะได้รถล้านหนึ่ง ตายก่อนหยอดวันละบาทอะแต่ในขณะเดียวกันเราปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าด้วยการเอาสติสัมปชัญญะมาทำในสิ่งที่ถูกต้องตั้งเจตนาในใจอย่างถูกต้อง มันเปลี่ยนเลยนะจากหยอดวันละบาทเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นหยอดวันละหมื่นบาทเลยนะ มันมากต่างกันขนาดนั้นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้ฟังแบบง่ายๆอย่างนี้นะ เราคิดว่าชาตินี้จะได้ไหมรถล้านหนึ่ง ไม่นานก็ได้แล้วมันเก็บตั้งวันละหมื่นใช่ไหมล่ะทำทีหนึ่งหยอดหมื่นหนึ่งทำทีหนึ่งหยอดหมื่นหนึ่งก็ทำทีหนึ่งหยอดบาทหนึ่งเอาอะไรอ่ะเอาหมื่นหนึ่งถูกต้องป่ะแม้แต่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยในการที่เราให้ทานเนี่ยพระพุทธเจ้ายังให้เลือกเนื้อนาบุญเลยทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานได้น้อยกว่าทำบุญกับมนุษย์ด้วยกัน ทำบุญกับมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์ด้วยกันคนหนึ่งมีศีลคนหนึ่งถือศีลอีกคนมีศีลได้บุญมากกว่า ทำบุญกับคนด้วยกันกับทำบุญกับพระทำบุญกับพระมีศีลย่อมได้มากกว่าทำบุญกับพระด้วยกันพระคนหนึ่งมีศีลพระคนหนึ่งทุศีลพระมีศีลย่อมได้มากกว่า แล้วทำบุญกับพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปที่ไม่ใช่อริยบุคคลร้อยรูปถึงจะเท่ากับทำบุญกับโสดาบันรูปเดียว ทำบุญกับโสดาบันร้อยรูปถึงจะเท่ากับทำบุญกับพระสกทาคามีรูปเดียวทำบุญกับพระสกทาคามีร้อยรูปถึงจะเท่ากับทำบุญกับพระอนามาอนาคามีรูปเดียวทำบุญกับพระอนาคามีร้อยรูปถึงจะทำบุญกับพระอรหันต์รูปเดียว ทำบุญกับพระอรหันต์ร้อยไม่สู้กับทำบุญกับผู้พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์เดียว ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้ามากมายไม่สู้กับการทำบุญกับพุทธเจ้าองค์เดียว ทำบุญกับพุทธเจ้ายังไม่สู้กับทำบุญสังฆทานด้วยการทำบุญกับหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ก็ยังสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันไล่ลำดับขึ้นไปแล้วถึงที่สุดแล้วอะไรมากที่สุดการรักษาศีลห้ามากกว่าที่พูดมาทั้งหมดแค่เราตั้งใจในการรักษาศีลห้า ศีลห้ามีอะไรบ้างปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเรารับกันเป็นประจำเลยอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเรารับกันเป็นประจำโอ้ตั้งใจมากสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยแล้วพวกมึงก็ทำอะไรกันสาธุรับเรียบร้อยแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาพูดอะไรกันรับไว้ก่อนคำถามว่าถ้าสิ่งที่กำลังรับอยู่นั้นนำไปซึ่งความล่มจมกับชีวิตสาธุมึงก็สาธุอย่างเดียวเพราะแปลไม่ออกว่าคือว่าอะไรรับสาธุไว้ก่อนไม่ต่างจากพวกเซเว่นน่ะ เวลาขโมยขโมยขโจรเข้ามาสวัสดีซื้อซาลาเปาให้ค้าดอดก่อนอันดับแรกเพราะอะไรมันหลับหูหลับตาบอกเอาซาลาเปาไหมคะซื้อนู่นเพิ่มไหมคะซื้อนี่เพิ่มไหมคะหมาเข้ามามันยังถามเลยรับซาลาเปาเพิ่ม มันก็ไม่ต่างกับหลับหูหลับตารักษาศีลหลับหูหลับตารับสมาทานศีลอย่างเดียวศีลแปลว่าปกติ ปกติของความเป็นมนุษย์หรือปกติของความเป็นคนไม่จำเป็นต้องไปรับจากใคร เราสามารถตั้งเจตนาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ยเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องมานั่งอ่าขอรับศีลกับอาจารย์หน่อยมะยังพันเตวีสุวีสุลักขณาทายติสรเนนะสหปัญจสีลานิยาจามะคุณแปลออกไหมนะคำถาม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังพูดอะไรอยู่กำลังสวดอะไรอยู่รู้ว่าเขาสมาทานกันแบบนี้มาตลอดงั้นสมาทานด้วยแต่แปลไม่ออก สิ่งที่เราแปลไม่ออกคำถามคือเราจะไปปฏิบัติมันถูกต้องได้ยังไง อาจารย์ถามสิ่งข้อแรกคืออะไร ปานาติปาตาบางคนยังสลับกันอยู่เลยนะบางคนบอกปานาติปาตาอ๋อคือสุราหรือเปล่าอาจารย์มันยังแปลบาลีไม่ออกกันนะ บางคนเนี่ยกาเมสุมิจฉาจารายังไปคิดว่าเป็นการพูดโกหกด้วยซ้ำนี่วันนี้แอดมินอาจารย์เองเลยใครยังทำกาเมสุมิจฉาจาราอยู่ยกมืออาจารย์ถามไปถามนี่มึงยังนอกใจเมียมึงอยู่เหรอเปล่าครับผมโกหกมันเกี่ยวอะไรกับกาเมสุมิจฉาจารามันน่ากระโถนตีปากแล้วเกินนะอีแอดมินอยู่ใกล้สุดเนี่ยสมควรแก่การโดนดูเอาละกันไม่ได้เข้าใจในเนื้ออรรถเนื้อธรรมในภาษาบาลีมันยกสุ่มสี่สุ่มห้ายก เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรรักษาศีลห้าให้ดีศีลแปลว่าปกติปกติของความเป็นคนในขณะใดในขณะหนึ่งก็ตามที่เราทำผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งด้วยเจตนาเช่นมีเจตนาในการฆ่าสัตว์นั่นเรียกว่ามีเจตนา ถ้าเรามีเจตนาในการฆ่าสัตว์แล้วเรียกว่าเราผิดปกติของความเป็นมนุษย์แล้ว คนที่ตายแล้วจะเกิดเป็นมนุษย์ได้เนี่ย จะต้อง เป็นคนที่รักษาศีลห้าบ่อยๆเป็นคนที่รู้จักให้ทานมากๆไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นเหตุให้เขารักษาศีลห้าได้แล้วนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ตายไปแล้วจะพ้นจากนรกวินิบาตกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ แต่คำถามคือเวลาเราทำผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งด้วยเจตนาเรากำลังตกไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยในขณะที่เราลงมือกระทำในขณะนั้นเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมแต่เราตั้งเจตนาใหม่ได้ไหมตั้งเจตนาใหม่ได้โอเคเราจะถึงซึ่งความสำรวมระวังไม่กลับไปทำไอ้สันดานแบบนี้อีกเราก็แค่เลิกต้นเริ่มต้นในการกลับมาเป็นปกติไม่ลักไม่ผิดศีลห้า จบยังจบแล้วแค่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ใช้ได้เลยดังนั้นวิธีการคืออะไรห้าข้อละเว้นจากการลักฆ่าสัตว์ให้ได้ ละเว้นให้ได้ฆ่าสัตว์คำถาม เวลายุงกัดเรา แล้วเราตียุงบาปหรือไม่บาป ใครว่าบาปยกมือขึ้น ใครว่าไม่บาปยกมือขึ้น ใครคิดว่ายุงมันกัดเราก่อนเลยเลยต้องตีมันยกมือ คิดว่าไม่บาป มีใช่ไหมแต่ความเป็นจริงเราตั้งใจไหมใครว่าไม่ตั้งใจมันกัดมันคันก็เลยตีผัวเข้าไปตายหาว่าเป็นยุง เราคิดว่าเราเพลินในขณะนั้นคิดว่ามีเจตนาในการฆ่าสัตว์ไหม ใครว่ามีเจตนาในการฆ่าสัตว์ยกมือขึ้น อ่าใครว่าไม่มีเจตนาในการฆ่ามันแค่ตีไปอย่างนั้นเองเพราะมันมากัดเราไม่มีเจตนา ไม่มีเจตนาคำถามคือแล้วมันจะตายได้ยังไง มือใคร มือเราใครเป็นคนตี เราเป็นคนตีแต่มึงบอกไม่มีเจตนาฆ่าอยู่ ใช่หรือเปล่าคำว่าไม่มีเจตนาต้องทำยังไงเดินเดินอยู่ ไม่เห็นหอยทากกำลังเดินอยู่แล้วเอาเท้าไปเหยียบไม่เห็นแล้วเสียงดังแกรบ ตายละว่ะอะไรวะเงียนเท้าขึ้นมาดูตายละว่ะหอยทาก อันเนี้ยเรียกว่าไม่มีเจตนาฆ่าเพราะอะไรไม่เห็นเลยว่ามันเดินอยู่แถวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ประทำไม่กระทำการทำปาณาติบาตคือยังไม่ผิดศีลห้ายังไม่เป็นการฆ่าสัตว์เพราะไม่มีเจตนาในการฆ่า แต่ถ้าเราเอาใบก้อน ไปฉีดยากันยุงในบ้านเพราะว่ายุงเยอะเหลือเกินเอาใบก้อนไปฉีดมดเพราะมดเยอะเหลือเกินอันนี้เรียกว่ามีเจตนาฆ่าไหม มีนะนับว่าเป็นปาณาติบาตหลายคนบอกเอาใบก้อนไปฉีดหลับหูหลับตาฉีดฉีดไปทำไปไม่เห็นว่ามันตายหรือไม่ตายแต่สุดท้ายเรามีเจตนาฉีดให้มันตายนะมีเจตนาอยู่ดีแต่เราหลับหูหลับตาทำไปไม่เห็นนี้เรียกว่าปาณาติบาตเป็นการฆ่าสัตว์ละเว้นให้ได้ สองเรามีเจตนาในการลักทรัพย์อยู่ไหม ถ้ายังมีเจตนาในการลักทรัพย์มีเจตนาในการไปเอาของคนที่เขามีเจ้าของแล้วแล้วเขาไม่ได้อนุญาตในทรัพย์นั้นเอามาเป็นของเรานี้เรียกว่าการลักทรัพย์ให้ละเว้นจากการทำแบบนี้เสีย ขโมยเงินผัวเมียตัวเองก็ไม่ได้นะนั่นก็เป็นการลักทรัพย์นะใครทำอยู่เอาเงินไปแอบตรงนั้นขโมยเงินผัวขโมยเงินเมีย ผัวก็มันขอไม่ให้อาจารย์หนูก็เลยขโมยมันซะเลยอันนี้ไม่ได้นะผิดนะเรียกว่าการลักทรัพย์อยากจะได้อะเอากระเป๋าถือไปต่อหน้ามันและควักให้มันต่อหน้าต่อตาและเคลี้ยงกระเป๋าเงินคืนมันไปจบจะได้ไม่จะเป็นการลักทรัพย์ถ้ามันจะขอคืนเดี๋ยวมันขอคืนตรงหน้าเองถ้ามันไม่ขอคืนมึงก็เอาเงินไปใช้เลยตามปกติไม่ต้องไปนั่งโกหกเขาขอกันดีๆเป็นผัวเป็นเมียกันมันคุยกันได้คนเป็นลูกก็อย่าไปขโมยเงินพ่อแม่คนเป็นพ่อแม่ก็อย่าไปขโมยเงินลูกให้เก็บทรัพย์สินเงินทองของตนเองอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นใครยังลักทรัพย์อยู่เลิกลักทรัพย์ซะ ใครประพฤติผิดในกามอยู่เลิกประพฤติผิดในกามซะไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของเราเลิกได้เลิกใครรู้ทีหลังก่อนหน้านี้ไม่เคยทำแต่ปัจจุบันรู้แล้วให้เลิกให้ได้อย่าไปยึดติดถือมั่นในตรงนั้นเพราะเรากำลังทำผิดโดยอาศัยเจตนาเป็นตัวตั้ง ใครยังพูดโกหกอยู่ละเว้นจากการพูดโกหกให้ได้พูดในสิ่งไม่จริงพูดผิดต่อโลกเขาบอกว่าหนึ่งเราไปโกหกว่าสองเพราะอยากได้มากกว่าเดิมมีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของเขาจึงไปโกหกเขาเพราะฉะนั้นใครมีการโกหกผิดจากหลักสัจจะความจริงผิดจากเรื่องที่จริงละเว้นการพูดโกหกแบบนี้ให้ได้ ตัวสุดท้ายคือใครยังดื่มสุราของมึนเมาอันเป็นเหตุให้เกิดการขาดสตินำไปสู่ความประมาทดำเนินไปสู่เหตุปัจจัยของความตาย ให้เลิกทำสิ่งนี้ซะละเว้นจากการดื่มสุรา คนดื่มสุรามันตั้งสติสัมปชัญญะไม่ได้ชัดเจนนะมันจะหลงเหลิงลืมลืมเงเงเงินเงินเพราะฉะนั้นนี่คือศีลห้า ศีลห้าข้อรักษาให้ได้ใครรักษาได้ย่อมตั้งอยู่บนกุศลใครรักษาได้ย่อมมีโล่ป้องกันภัยอุบัติเหตุอุบัติภัยจากสิ่งเหล่านั้นเราจำไว้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องรางของขลังในการป้องกันภัยเราได้ดีไปกว่าการรักษาศีลห้า พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยจะสามารถปกปักรักษาคุ้มครองเราได้ดีไปกว่าศีล พระพุทธเจ้าจึงอุปมาอุปไมยศีลเนี่ยเปรียบเหมือนโล่ป้องกันภัย ศีลเนี่ยนะห้าข้อเป็นเหมือนโล่เลย เราท่องกันอยู่เป็นประจำสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยอะไรออกไหมไม่ออกแต่รับสาธุสีเลนะสุขติงยันติศีลนี้นำมาซึ่งสุคติโลกสวรรค์ใครรักษาศีลได้ย่อมไปเกิดที่สุคติโลกสวรรค์ได้ สีเลนะโภคสัมปทานศีลนี้นำมาซึ่งโภคทรัพย์ใหญ่ ใครอยากมีโภคทรัพย์ไปรักษาศีล สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนี้เป็นเบื้องต้นของการได้มาซึ่งมรรคผลนิพพาน อันเป็นเหตุของการพ้นจากการเกิดแก่และเจ็บตายได้ ใครอยากพ้นจากความทุกข์รักษาศีลเพราะศีลเป็นเบื้องต้นของนิพพาน เนี่ยสามข้อเป็นเหตุข้อสรุปของศีลว่าใครรักษาศีลได้ย่อมได้ผลหรืออานิสงส์สามอย่างนี้อย่างแน่นอน ไม่ใช่ไปนั่งอ้อนวอนขอร้องร้องขอรอผลดลบันดาลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอธิษฐานบนบานศาลกล่าวไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถสร้างโภคทรัพย์ใหญ่ได้ไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเป็นโล่ป้องกันภัยเราได้ วิธีการรักษาศีลให้ดีแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการได้ได้สร้างเหตุปัจจัยในการรักษาศีลเยอะศีลนี่แหละใครรักษาได้จะนำมาซึ่งโภคทรัพย์ใครอยากร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภไปรักษาศีล ใครทำศีลได้บวกกับทำสมาธิได้ด้วยเดี๋ยวก็ได้นึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดเดี๋ยวก็ได้ตามความพอใจในสิ่งนั้นมันจะเป็นไปตามอำนาจของบุญกุศลตามความลาดเอียงเทเอียงแห่งกระแสที่เรากำลังสร้างให้เกิดขึ้นในปัจจุบันเห็นไหม ศีลเนี่ยมีอานิสงส์มากขนาดนี้แต่เราไม่คิดจะขวนขวายในการรักษานานต้องมีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นนะ ดังนั้นในขณะนี้เราแค่ตั้งเจตนาขึ้นมาว่าเฮ้ยวันนี้วันมาฆบูชาเป็นวันพระใหญ่เราตั้งเจตนาในการรักษาศีลดีกว่าก็เริ่มตั้งเจตนาในการรักษาขึ้นมาเลยนั่นแหละเป็นผู้มีศีลเรียบร้อยแล้วเพราะเรามีเจตนา เมื่อเราจะกระทำความผิดในเรื่องใดตั้งเจตนาในการทำความผิดเรื่องนั้นว่าเฮ้ยเวลาเราจะพูดโกหกระลึกขึ้นได้ว่าการพูดโกหกนี้เป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนความจริงต่อเขาทำให้เขาไม่รู้ความจริงเบียดเบียนเขาเดือดร้อนเขางั้นเราถึงซึ่งความสำรวมระวังด้วยการไม่โกหกเพื่อที่จะรักษาศีลในวันนี้ดีกว่าเราก็เลยตั้งใจในการรักษาศีลในวันนี้นี่ศีลเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมเกิดจากอะไรเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการทำผิดแค่นี้เลยเวลาจะทำผิดตั้งเจตนาขึ้นมาเราจะละเว้นจากการทำผิดในสิ่งนี้เสียนี้เรียกว่าศีลตั้งมั่นขึ้นเรียบร้อยแล้วศีลได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วถ้าเราทำผิดข้อไหนศีลข้อนั้นก็ตกล่วงไป ทำยังไงไม่ต้องไปสนใจตั้งสติใหม่สำรวมระวังอย่ากลับไปสิ่งอย่ากลับไปทำในสิ่งนั้นอีกแล้วพยายามมีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปที่เกิดขึ้นจะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะในการตั้งมั่นได้ วันนี้ในวันมาฆบูชาเป็นวันพระใหญ่สิ่งที่เราควรทำในวันนี้ทำยังไงกลับไปบ้าน อาบน้ำก็ได้ไม่อาบน้ำก็ได้ใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ ทำอะไร นั่งเก้าอี้ก็ได้พื้นก็ได้วางหมอนก็ได้พิงก็ได้ไม่พิงก็ได้ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกจะสั้นจะยาวรู้ให้หมดมีสติรู้ลมหายใจเข้าพุทรู้ลมสี่หายใจเข้าออกหายใจออกพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเอาสักห้านาทีก็ได้ ไม่คิดอย่างอื่นรู้แค่ลมหายใจอย่างเดียวพอหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำแค่เนี้ยอย่าคิดอย่างอื่นลองดูซิมันจะหยุดคิดได้ไหมตลอดวันทั้งวันตลอดปีทั้งปีคิดมาตลอดลองเอาสักห้านาทีซิลอง หยุดคิดดูไม่ดีดดิ้นวิ่งไปตามกระแสโลกไม่ดีดดิ้นวิ่งไปตามกระแสอำนาจแห่งความตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองไม่นึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดจะนึกคิดติดตึกถึงกุศลอย่างเดียวคือลมหายใจและพุทโธ ลองดูซิว่าทำได้มากแล้วสังเกตใจตัวเองว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนมันทำยากขนาดไหน ถ้าเราทำยากแสดงว่าเราเป็นคนทำดียาก ง่ายๆแค่นี้เลยถ้าคิดไม่หยุดไม่ถอยแสดงว่าเวลาทำชั่วทำได้ง่ายเวลาจะทำดีทำได้ยากมากเวลาจะทำดีทุกครั้งจะฝืนใจมาก เราจำไว้นะคนภาวนาเก่งๆมันละทิ้งอกุศลเร็วเวลามันเจอความทุกข์มันเจอความชั่วความเลวมันจะทิ้ง ได้เร็วมากแต่คนที่ไม่ค่อยฝึกภาวนาเวลามันเจอความชั่วความเลวมันทิ้งไม่ค่อยออกเช่น เวลาใครทำอันตรายแก่เราแล้วมันโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเราอ่ะมันจะทิ้งความคิดตัวเนี้ยออกไม่ได้มันก็เลยอะไรชอบโกรธชอบอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไม่ยอมให้อภัยตามจองล้างจองผลาญตามขัดแข้งขัดขาเพราะอะไรเพราะว่าการตั้งสติสัมปชัญญะของมันในขณะนั้นเนี่ยไม่ตั้งสติอย่างมั่นคงเพียงพอมันจึงให้อภัยแก่ใครไม่ได้เพราะอะไรมันทิ้งความคิดไม่ได้เลยทิ้งความคิดในอาการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายทิ้งความคิดว่าไอ้คนเนี่ยมันทำร้ายทำอันตรายแก่เราเนี่ยเราต้องแก้แค้นคืนจนกว่ามันจะรับผลจากการกระทำของตัวมันเองถ้าเราทิ้งความคิดตัวนี้ไม่ได้เนี่ยเรียกว่าความคิดที่เป็นความคิดฝ่ายอกุศล อย่าให้มันเคยชินนอนในสันดานนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสร้างอกุศลเยอะๆจนในที่สุดเราจะไปทำความเลวความชั่วแบบนั้นได้จริงๆเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ฝากไว้สำคัญที่สุดคือเราต้องมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะเพียรพยายามในการรักษาศีลห้าวันหนึ่งคืนหนึ่งรักษา สมาธิของตัวเองให้ได้เอาสติจดจ่ออยู่กับพุทโธเอาสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจอย่าหลุดไปคิดอย่างอื่นในขณะเวลาที่เราภาวนา ทำแบบเนี้ยให้ได้ วันเนี้ยกลับไปทำสักวันหนึ่งลองแก้ไขตัวเองดูบ้างวิธีการแก้ไขตัวเองที่ดีที่สุดคืออะไรการแก้ไขใจ ใจตัวเองเนี่ยคือมโนกรรมเนี่ยคือความคิดความรู้สึกนึกคิดติดตึกถึงตนเองเนี่ยด้วยอำนาจในความเพลินลองแก้ตัวนี้ดูซิว่าเราจะแก้ตัวนี้ยังไงได้บ้างด้วยการมาพักสงบอยู่กับใจตัวเองแล้วลองขวนขวายดูซิว่าเรามีความชั่วเรามีความเลวมากมายมหาศาลขนาดไหนแล้วเห็นมันแล้วก็รีบทิ้งให้เร็วเรามีสันดานชอบฆ่าสัตว์เลิกการฆ่าสัตว์ซะเรามีสันดานในการลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามผู้โกงดื่มสุราก็เลิกสันดานแบบนี้ซะแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทำตรงกันข้ามจากฆ่าสัตว์ก็ละเว้นจากการฆ่าสัตว์จากลักทรัพย์ก็ละเว้นจากการลักทรัพย์จากประพฤติผิดในกามก็ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามจากการพูดโกหกก็ละเว้นจากการพูดโกหกจากการดื่มสุราก็เลิกดื่มสุราซะ มันจะยากอะไรกับแค่เหล้าขวดเดียวมันไม่ได้มีความอร่อยเลยคุณจะบอกให้เหล้าเนี่ยแต่ก็กินกันจริงจังเหมือนกันไม่เข้าใจอะไรมันขาดสตินำไปสู่ความประมาทหมดเงินหมดทองตั้งมากตั้งหมายจะไปเสพอะไรกันนักหนาจะไปติดอะไรกันนักหนากับเหล้ายาป่าปิ้งเอาสติกลับมาตั้งสติสัมปชัญญะคนดื่มสุราเนี่ยมันขาดสติได้ง่ายสติสัมปชัญญะมันจะละละเขาเรียกว่าเลอะเลือนฟั่นเฟือน ดังนั้นเราต้องตั้งสติ มีสติสัมปชัญญะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีสติอยู่ตลอดเวลาสำคัญมากนะสติเนี่ยคนไม่มีสติทำอะไรก็พลั้งเผลอทำอะไรก็ผิดพลาดดังนั้นเราต้องพยายามตั้งสติสัมปชัญญะของตัวเองให้ได้มากๆพูดมาเยอะแล้วเหนื่อยว่ะ ใครมีอะไรจะถามไหม เหนื่อยวันนี้พูดทั้งวันเลย มีคำถามไหม อ๋อมีคำถามออนไลน์ไหนล่ะมาเลย เอาคำถามตรงนี้มีไหมล่ะ ให้อาจารย์อ่านให้เหรอหรือยังไง อ๋อ เอ็ม ซี จะเป็นคนอ่านมา เอ็ม ซี
มานะครับ
ค่ะ
เห็นท่านอาจารย์เหนื่อยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรให้ก็นอกจากจะให้ท่านอาจารย์พูดต่อเลยนะครับ
กูจะเหนื่อยก็เพราะมึงคนแรกเนี่ยไม่ใช่ใคร
<laughs> ดีใจจังเลยครับวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงโดนอาจารย์เบียร์ด่าแล้วรู้สึกมีความสุขจังเลยขออนุญาตนะครับอาจารย์เบียร์
จ้านั่งเลย
เหมือนมาเที่ยวบ้านอาจารย์เบียร์ไงไม่รู้นะครับขออนุญาตนั่งนิดนึงนะครับ
เออ
แหมต้นไม้ก็ยังบังความสวยพี่ตี้ไม่ได้เลยนะฮะเอาล่ะช่วงนี้มีคำถามจากทางบ้านครับอาจารย์เบียร์ หลายคำถามเลย พร้อมไหมครับ
จ้า
คำถามแรกเลยวันนี้หนูสวยไหมครับ
กระโถนี่ตีปาก
วอนไม่ดีแล้วนะครับเอาล่ะคำถามแรกจากทางบ้านนะครับอันนี้เขาไม่บอกว่าเขาเป็นใครแต่ว่าขออนุญาตว่าถามเลยนะครับคำถามแรก หนูมีความรักกับหมูกระทะเลิกกินไม่ได้ต้องทำยังไงครับ
มึงก็อ้วนต่อไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก เลิกแดกไม่ได้ก็อ้วนต่อไปแค่นั้นเลยง่ายๆเรารับผลจากการกระทำไงในเมื่อเราหยุดกินไม่ได้ก็ต้องรับผลของการกระทำคืออ้วน พระพุทธเจ้าบอกว่าโภชนามตัญญุตากินแต่พอดี
อ่าฮะ
คำว่ากินแต่พอดีคืออะไร กินเนี่ยไม่ให้อิ่มจนเกินไป ให้กินให้เหลือท้องเนี่ยพร่องไว้หน่อยหนึ่งพร่องไว้หน่อยเดียวพอนะ
ครับ
การกินเนี่ยทำไมต้องประมาณในการกินจุดประสงค์ง่ายๆเลยเพื่อเพื่อดับเวทนาใหม่คือความหิว
อ่าฮะ
ดับเวทนาเก่าคือความหิวและไม่เพิ่มเวทนาใหม่คือความอิ่มจนอึดอัด ดังนั้นการกินหมูกระทะจะอยู่ไม่ได้มันอึดอัดไหมล่ะเวลากินเสร็จอ่ะ มันอึดอัดมันเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผม
มันหยุดกินไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันรู้สึกว่าเดี๋ยวมันไม่คุ้มไง
อ่า
แล้วมันปฏิบัติตามคำสอนงั้นมันก็ปฏิบัตินะ
ครับ
คำสอนบอกว่าให้เหลือพร่องไว้ในท้องเนี่ยหน่อยหนึ่งมันก็เหลือหน่อยหนึ่งแต่มันเหลือไว้ตรงนี้ ล้นนิดเดียวยังเหลือตรงคออยู่
เกือบออกปากแล้ว
เกิดออกปากแล้วเพราะนั้นกินแต่พอดีถ้ากินพอดีไม่ได้ก็รับผลจากการกระทำก็คืออ้วนจนอึดอัดต่อไปแล้วมึงก็ไปนั่งบ่นทำเวรทำกรรมอะไรมาทำไมอ้วนเหลือเกิน มันยังไม่รู้ตัวนะตีหนึ่งตีสองยังลุกขึ้นมาแดกเลยทุกวันเนี่ยนะมันควบคุมความกินตัวเองไม่ได้เนี่ยปัญหา
ทำไมไม่รู้รู้สึกตัวชาๆเล็กๆนะครับพวกเรา
ไม่ต้องพวกเรามึงคนเดียวล้วนๆเลยกูจะบอกให้
คำถามข้อต่อไปครับอาจารย์เบียร์เข้าสู่เรื่องของความรักตัดเรื่องอ้วนไปก่อนนะครับช่วงนี้เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนที่ตามใจคะ
ฮะ
เมื่อไหร่จะมีแฟนที่ตามใจคะ
เมื่อไหร่จะมีแฟนที่ตามใจ
ค่ะ
คำถามคือเราตามใจแฟนหรือยัง
ว้าว
ปัญหาคือเราเอาตัวตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะมันต้องตามใจเราอย่างนั้นมันต้องตามใจเราอย่างนี้มันต้องพาเราไปกินอันนั้นมันต้องพาเราไปกินอันนี้
ค่ะ
แต่เวลาเขาถามมึงเธอกินอะไรดีแล้วแต่เธอเลยอ่ะงั้นไปกินสเต็กไม่ได้ฉันอ้วนสรุปมึงจะตามใจใครเรายังตามใจเขาไม่ได้แล้วเราจะให้เขาตามใจเราได้ยังไงดังนั้นก่อนเราจะทำอะไรให้คนอื่นหรือต้องการให้คนอื่นทำอะไรให้เราควรแก่การทำให้เขาก่อนบุคคลใดก็ตามเนี่ยรู้จักให้แก่ใครก่อนบุคคลนั้นแหละเป็นสมควรแก่ผู้สมควรแก่การรับบุคคลที่รู้จักให้รู้จักแบ่งปันรู้จักสละตลอดเวลา
ครับ
มีฝ่ามืออันชุ่มด้วยเหงื่อจากการให้รู้จักให้รู้จักแบ่งปันไม่หยุดไม่ถอยบุคคลเหล่านี้สมควรแก่การได้รับเพราะฉะนั้นก่อนเราจะรับจากใครเราเป็นผู้ให้แล้วหรือยังก่อนการที่เราจะเรียกร้องหาความเอาตามใจของใครเราเป็นผู้ที่ให้แก่เขาแล้วหรือยังก่อนเราจะเรียกร้องหาการที่เขาเนี่ยจะต้องทำตามหรือตอบสนองต่อความต้องการเราเราได้เคยตอบสนองต่อความต้องการของเขาแล้วหรือยัง แต่ถึงที่สุดแล้วเราไม่ต้องไปเรียกร้องหาอะไรจากใครให้เรากลับมาทำที่ตัวเอง อย่าไปเรียกร้องเพราะเรียกร้องสุดท้ายเขาทำให้เราไม่ได้ใครเป็นคนทุกข์
เรา
เราเป็นคนทุกข์เพราะอะไรเขาไม่ยอมทำตามความพอใจเราวิธีการแก้ไขง่ายนิดเดียวอย่าไปอยากให้ใครทำอะไรเพื่อเราแต่จงอยากทำอะไรเพื่อตัวเราเองเมื่อเราทำเพื่อตัวเราเองเราจะทำได้หรือไม่ได้เราจะทุกข์ร้อนไหมล่ะไม่ทุกข์ร้อนแต่ถ้าเราต้องการให้คนอื่นทำเพื่อเรามันจะเริ่มทุกข์ร้อนเพราะเขาไม่ยอมทำตามความต้องการของเราดังนั้นกลับมาแก้ที่เราง่ายที่สุดไม่ต้องไปอยาก
อ่าฮะ ปังมากเลยนะครับนี่เรียกว่าเป็น keyword นางงามนะครับผม ตอบได้โอ้โหสุดยอดมากแต่ว่าอาจารย์เบียร์ทราบไหมครับว่ามีประมาณ หนึ่งพัน คำถาม
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะร่วมกันตักบาตรเช้าด้านหน้าต่อเลยคำถามต่อไปนะครับเราจะสร้างความมั่นใจในยามวิกฤตได้อย่างไรครับอาจารย์
สร้างความมั่นใจในยามวิกฤตเช่น วิกฤตยังไง
เช่น เราตามคนทางบ้านมาตอบเลยนะครับ
เช่นมึงเดินออกไปหน้าถนนแล้วรถกำลังจะชนแล้วมึงก็ต้องไปยืนสร้างความมั่นใจเพราะกำลังวิกฤตอยู่อย่างนี้เหรอ
อ๋อ
มันจะสร้างความมั่นใจตอนจะรถชนได้ยังไงคือมันคำถามมันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องคำว่าในยามวิกฤตของเราเนี่ยคือวิกฤตอะไรเช่นในขณะนั้นเนี่ยเรากำลังจะ
<laughs>
present งาน
ครับ
อ่าอาจจะวิกฤตสำหรับเขาในขณะนั้นรู้สึกว่าเรากำลังจะนำเสนออะไรบางอย่างแล้วรู้สึกขาดความมั่นใจ ทีนี้เราจะสร้างความมั่นใจได้ยังไงยอมรับตามความเป็นจริงตามความขยันหมั่นเพียรของตัวเอง
อ่า
เช่นเราเตรียม present มาเราเตรียมนำเสนอมาเราเตรียมนำการขายมาแบบนี้
ครับ